กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม เมนูยามค่ำยามแลงวันนี้ครับผม วันนี้จะทำต้มส้มปลาหลิมครับผม เอ้าหรือว่าปลาซ่อนเอออันเดียวกัน <laughs> หรือว่าปลาขอนั่นเป็นภาษาอีสานเนาะ ปลาจิลิปลาจะเลาะเนี่ย <laughs> วันนี้จะย่าเป็นแนวต้มส้มน้ำข้นครับผม ใส่พริกเผาข่าจะไคร้ใบมะกรูดเรียบร้อยครับหมอกเอาปลาใส่เดือดบลดบลดที่พลาดบ่ได้เลยก็คือกะทิครับผม ใส่ลงไปเลยครับ จิ้มหมอกปรุงปุ่นปรุงเพ่ได้ตีครับ ใส่หอมป้อมหอมป้อมเปอร์แหมลงไปครับท่อเดือดบลดบลดครับวันนี้ปลาหลิมตัวมันเล็กมันเล่นครับ <laughs> วันนี้ถ้าจะเป็นกับข้าวนะครับเนาะ <laughs> บ่มีผีเขียง <laughs> เรียบร้อยครับพอล่อปาดอย่างเหมาะอย่างงามครับปะโถ จะเอากับข้าวหุงก็ล้ำครับ จะเอากับข้าวเหนียวก็อร่อย อร่อยย่า <laughs> ครับขอบพระคุณครับที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ